แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรมีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่เข้าร่วมโครงการเตรียมรับเงินชดเชยไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท วันนี้สมัครเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ และต้องทำตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์แบบไหนถึงจะได้รับเงินในการชดเชยในครั้งนี้ และเป็นเกษตรกรกลุ่มไหนได้รับในอัตราไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทในการชดเชยโอนตรงจากทางธนาคารธกส เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ Esan zap ติดตามข้อมูลข่าวสารจากประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ ตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรประกาศเชิญชวนในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการทำลายต้นที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งจะได้รับเงินชดเชยในการทำลายไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการตามวิธีการดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ กับกรมส่งเสริมการเกษตรภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สอง ปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และ สาม ค่ะคุณผู้ชม ทำลายต้นที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ นะคะ ผ่านการพิจารณารับรองสิทธิ์เรียบร้อยการช่วยเหลือจากโครงการค่ะ และก็ ห้า มีบัญชีเงินฝากกับธกสด้วยนะคะคุณผู้ชม และก็มีหมายเหตุนะคะคุณผู้ชมคือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการอื่นที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันนะคะ ในฤดูการผลิตเดียวกันด้วย และสามารถขอรับเงินชดเชยการทำลาย แล้วก็การขอรับการสนับสนุนนะคะ ท่อนพันธุ์ได้แปลงละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ส่วนวิธีการปฏิบัตินะคะ สกัดกำจัดใบด่างนะคะ ก็ต้อง สาม ขั้นตอนก็คือป้องกันโรคใบด่างของมันสำปะหลัง หนึ่ง ต้องสำรวจแปลงค่ะ สอง ต้องทำลายต้นเป็นโรค แล้วก็ สาม นะคะ ต้องใช้พันธุ์ที่ทนทานด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะ สิ้นสุดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้รับเงินชดเชยไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมไปถึงเงื่อนไขรายละเอียดของโครงการด้วยนะคะสำหรับผลิตแป้งมันสำปะหลังสะอาดรับค่าต้นพันธุ์ต้นละ สอง บาทค่ะคุณผู้ชม เกษตรกรท่านไหนสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการสมัครได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ Esan zap แจ้งให้ทราบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สมัครได้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอาละค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ฟังคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ